เดียวเลย
ผมกินข้าวครับผมกินข้าวผมหิวมากครับ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้วันนี้เนี่ยสอนให้ Mario เต้นให้ได้เลย
โอ้ไม่ต้องสอนละมั้งคนนี้เนี่ย
อ่า
เขาเสือซุ่ม ถ้าไม่เชื่อ music
อ่ามา อะไรมาแล้ว
ไม่ถนัดเต้นเลย เอาเท่าที่ได้แล้วกัน
เดี๋ยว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  สองคนนี้ด้วยดิ
เชิญครับ
เชิญครับ แล้วพิธีกรผมอะครับ
เชิญครับเชิญด้วยครับ
เชิญด้วยครับ
โยเริ่มเลย เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสนุกมากสนุกมาก อยากสนุกด้วยไหม ลุกขึ้นมาเต้นด้วยกันเลย มามามา อ้าวเต้นไม่ได้ถ่ายรูปเต้น
โอ้ป่ามาก
<laughs> เอาล่ะ
ขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี